กำลังฝึกตัวเองในเรื่องของการรับมือกับ คน อย่างเนี้ยนะครับ คุณผู้ชมครับ เวลามีคนมา พูด หรือสร้างแรงกดดันสร้างแรงกระทบกระทั่งให้เรารู้สึกไม่สบายใจเนี่ย คุณผู้ชมรับมือกับเรื่องอย่างเงี้ย แบบไหนบ้างนะครับเวลาเราไป ทำงานนะครับหรือว่าต้องพบปะผู้คนต่างๆก็จะต้องเจอคนประเภทอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาทำให้เรารู้สึกเอ่อเป็นลบนะครับ เหมือนกับคล้ายๆเขาจะมาทดสอบเรานะครับทดสอบอารมณ์เรา ว่า เอ่อเราจะรับมือยังไงเราจะ โต้ตอบไป ด้วยคำพูดแบบไหน สำหรับผมเองนะครับกำลังฝึกตัวเองในเรื่องของการรับมือกับ คน อย่างเนี้ยนะครับ กำลังฝึกตัวเองในเรื่องของการรับมือกับ คน อย่างเนี้ยนะครับ สิ่งแรกที่อยากเล่าให้ฟังก็คือ ต้องเรียกสติกลับเข้ามาให้เร็วที่สุดนะครับว่า เเรากำลังพูดอยู่กับใครกับคนประเภทไหน เราควรโต้ตอบ หรือควรนิ่งเฉยหรือโต้ตอบ ประมาณไหนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือสตินะครับ อย่างที่สองที่รู้สึกต่อมาก็คือต้อง เมื่อได้สติแล้วเนี่ยต้องรีบเอาความรู้สึกด้านลบออกไปนะครับ อย่างเช่นรู้สึกโมโหรู้สึกไม่พอใจต่างๆให้รีบเอาออกจากตัวเราให้มากที่สุดให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ อย่าให้ค้างอยู่ในความรู้สึกเรานานเกินนะครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย มันจะเป็นมลพิษทางอารมณ์นะครับแล้วก็สร้างแรงสั่นสะเทือนให้เรา เสียหาย ในเรื่องของความคิดความอ่านในวันนั้นนะครับอาจจะเกิดความขุ่นมัวเกิด ความคิดที่ไม่แจ่มใส ความคิดที่ ตันนะครับ นี้ เป็นความท้าทายสำหรับผมนะครับในการฝึกตัวเอง รับมือกับคนประเภทอย่างนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องฝึกทำไมไม่โต้ตอบแบบ รุนแรง ตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับประสบการณ์ครับ สอนให้รู้ว่าการทำอย่างนั้น รู้สึกดีรู้สึกถึงความสะใจนะครับแต่ว่าพอ ท้ายสุดแล้วมันก็ค้างอยู่ในหัวเราค้างอยู่ในความรู้สึกเรานะครับทำให้เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องในชีวิตเราเนี่ย เกิดความเสียหายไปด้วยนะครับคนรอบข้าง คนที่อยู่ใกล้ๆชิดเราเนี่ยเขาก็จะรับรู้อารมณ์เหล่านี้ได้ผ่านสีหน้าท่าทางของเราซึ่งมันปิดไม่มิดนะครับมันจะส่งผลกระทบกระเทือนกัน นี่คือการเรียนรู้ที่ผมพยายามจะทำอยู่ทุกๆวันนะครับ ท่านผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบผมหรือแบบอื่นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาให้ อ่านกันหน่อยครับ